นิทานเรื่องการบวชของหนุ่มบ้านโนนทอง ในหมู่บ้านโนนทองมีประเพณีที่ยิ่งใหญ่และสำคัญคือการบวช ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตและการเรียนรู้ศาสนาอย่างลึกซึ้ง แดงเป็นหนุ่มที่มีความสนใจในการบวชเรียนและต้องการทำตามประเพณีของครอบครัว ลุงทองและป้าเพ็ญเป็นพ่อแม่ที่ภูมิใจในตัวลูกชายและคอยสนับสนุนเขา วันหนึ่งแดงบอกพ่อแม่ว่า พ่อแม่ข้าตัดสินใจแล้วว่าข้าจะบวชเรียนข้าต้องการศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ลุงทองยิ้มและตอบว่า ข้าภูมิใจในตัวเจ้ามากแดงการบวชเป็นสิ่งที่มีค่าและจะช่วยให้เจ้าพบกับความสงบในจิตใจ ป้าเพ็ญเสริมว่า แม่จะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสำหรับการบวชของเจ้า เจ้าต้องตั้งใจและมีสมาธิในการบวช เมื่อวันบวชใกล้เข้ามาทุกคนในหมู่บ้านต่างมาช่วยกันเตรียมงานลุงทองและป้าเพ็ญเตรียมอาหารและของใช้สำหรับงานบวชแดงใช้เวลาสวดมนต์และทำสมาธิเพื่อเตรียมใจให้พร้อม ในวันบวชแดงใส่ชุดขาวและเดินไปยังวัดพร้อมกับขบวนของชาวบ้านที่มาร่วมแห่นาคเมื่อถึงวัดพระอาจารย์ใหญ่รอรับและนำแดงเข้าสู่พิธีการบวชแดงกราบพระอาจารย์และกล่าวคำปฏิญาณตน พระอาจารย์ใหญ่สอนว่าการบวชเป็นการเรียนรู้และปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เจ้าต้องมีความอดทนและศรัทธาในการศึกษาและปฏิบัติธรรม แดงรับคำสอนและเริ่มชีวิตใหม่ในฐานะพระสงฆ์เขาเรียนรู้การสวดมนต์การทำสมาธิและการปฏิบัติตามพระวินัยแดงพบว่าการบวชทำให้เขามีความสงบในจิตใจและเข้าใจความหมายของชีวิตมากขึ้นในช่วงเวลาที่เขาบวชแดงได้พบกับประสบการณ์ที่หลากหลายเขาได้ช่วยงานในวัดร่วมสวดมนต์กับพระสงฆ์อื่นๆและช่วยชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัดพระอาจารย์ใหญ่กล่าวชมแดงว่าเจ้ามีความตั้งใจและความพยายามข้าภูมิใจในตัวเจ้า หลังจากที่บวชครบกำหนดเวลาแดงตัดสินใจลาสิกขาและกลับมาใช้ชีวิตปกติแต่เขายังคงรักษาความสงบในจิตใจและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าลุงทองและป้าเพ็ญภูมิใจในตัวลูกชายและเห็นว่าแดงเป็นคนที่มีความมั่นคงและมีคุณธรรม ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้การบวชเป็นการเรียนรู้และปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งช่วยให้เราพบกับความสงบในจิตใจและเข้าใจความหมายของชีวิต